ส่วนหนึ่งของผู้ประสบความสำเร็จของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์
皆さんおはようございますสวัสดีค่ะ ชื่อต่าย ยุนธิดาพันเพชร พี่จบม สาม จากโรงเรียนบ้านหนองหมี และเข้าศึกษา ปวช ต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ สาขาการบัญชีค่ะ พี่จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นทางวิทยาลัยได้สนับสนุนให้พี่เข้าโครงการฝึกงานต่างประเทศ ซึ่งประเทศซึ่งเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ และพี่ก็ได้ทำการสอบสัมภาษณ์งานผ่าน เข้าเตรียมตัวกับบริษัทไทยเวิร์กเกอร์จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทคู่สัญญากับทางวิทยาลัย มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย ส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ได้ทำการออกค่าเดินทางให้พี่ก่อนแบบกู้ยืมไม่มีดอกเบี้ยค่ะ และตอนนี้พี่ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ในเมืองมิเอะค่ะ พี่ทำงานมาได้หกปีแล้วค่ะ และก็คิดว่าคงจะต่อสัญญาไปเรื่อยๆค่ะ พี่ก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในทุกๆครั้งที่พี่ได้โอนเงินกลับบ้านดูแลครอบครัว ค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมทั้งหนี้สินที่เคยกู้ยืมมา ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการชำระหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ และก็ได้ดูแลครอบครัว ก็ดีนะคะ มีโอกาสดีๆ ได้มาทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น พี่ก็อยากให้น้องๆได้รับโอกาสดีๆ เหมือนพี่นะคะ พี่จึงอยากเชิญชวนให้น้องๆได้มาศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ทุกคนทำได้ค่ะ ขอแค่มีความตั้งใจมุ่งมั่นในตัวเอง ก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ เพราะว่าพี่ก็สู้ชีวิตเหมือนกันค่ะ ตั้งใจนะคะน้องๆ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมสิบโทธนากรทองลานะครับ อตอนนี้ก็รับราชการทหารอยู่ในตำแหน่งนายสิบข่าวกองทหารชุดต่อต้านข่าวกองนะครับ ที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน สังกัดกองพันข่าวกองทหารนะครับ พี่ก็เป็นศิษย์เก่านะครับ หนึ่งคนในศิษย์เก่าที่ศรีพัฒน์อินเตอร์นะครับ ที่จบมานะครับ ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ได้รับราชการทหารนะครับ ก็ที่จบชั้นปวชนะครับ ปีที่สามสาขาช่างยนต์นะครับ จบมา ก็ได้งานทำเลยนะครับ ก็ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็ เพราะทางวิทยาลัยได้มอบโอกาสและก็มอบทุน ให้ผู้ที่ สอบแข่งขันได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ฝากให้น้องๆนะครับ ที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเรียน วิทยาลัยนี้แล้วจบแล้วจะมีงานทำไหมนะครับ มีงานรองรับไหมนะครับ ก็อย่างที่พี่พูดนะครับ ที่พี่รับราชการทหารนะครับ ก็เพราะเพราะว่า ก็ใช้วุฒิวุฒิปวช จากวิทยาลัยนะครับ ที่ไปทำงานที่ต่างประเทศก็ใช้วุฒิ ปวช จากวิทยาลัยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อยูครับ วินยูซีกระจ่างครับ ผมจบอ่าปวช และปวส จากวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์ อินเตอร์ครับ เป็นรุ่นที่สองครับผมอ่าจบจากที่นี่ครับอ่าจบสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ครับผมปัจจุบัน ประกอบอาชีพโปรแกรมเมอร์ครับทำงานอยู่บ้านครับประกอบอ่าถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มีบ้านมีรถครับ ผมอยู่บ้านครับ อาศัยอยู่บ้านหัวนาครับผมอ่าฝากน้องๆครับ ถ้าอยากมีงานทำครับ ไม่ต้องไปไกลครับผมวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์ครับผมแนะนำครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีหานรงค์อุปชัย จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์ สาขา ช่างไฟฟ้า ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษตำแหน่งผู้ช่วยสัสดีอำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ ก็จะเชิญชวนน้องๆนะครับมา ศึกษา ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์ครับ เรียนสายอาชีพก็สามารถรับราชการได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสิบตรีณัฐพล กิติกาขจร จบจาก วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์ สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันรับราชการทหารอยู่ที่กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทร์เดชา จังหวัดยโสธร ตำแหน่งครับ พลวิทยุโทรศัพท์ อยากจะ ชวนน้องๆมาเรียนที่วิทยาลัยศรีวิพัฒน์อินเตอร์ กันเยอะๆนะครับ ครับ เรียนสายอาชีพก็สามารถรับราชการ ทหารหรือ ราชการอื่นๆได้นะครับ อยากจะชวนน้องๆมาเรียนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมจ่าอากาศตรีอภิสิทธิ์วิสงฆ์ จบจากวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์ครับ สาขาช่างยนต์ ตำแหน่งช่างเครื่องมือกลหมวดโรงงาน ฝ่ายสนับสนุนการซ่อม คอมมิสี่ครับ สำหรับน้องๆที่อยากรับราชการทหาร ก็ เรียนสายอาชีพก็สามารถรับราชการทหารได้ครับผม มาเรียนที่นี่กันเยอะนะครับ เรียนจบแล้วมีงานทำแน่นอนครับผม